ขอบคุณลูกค้านะคะ สั่งซื้ออีลอกหางควายหรืออีลอกคันหอกมา100ต้น เราขุดขึ้นมาเตรียมจะแพ็คส่งแล้วจ้า แต่ละต้นสวยๆนะคะ เราจะมีหัวติดไปให้ด้วยอย่างนี้ กำลังงามนะคะ มันก็จะมีปนกันต้นเล็กต้นใหญ่เป็นธรรมชาตินะคะ ทั้งใหญ่ทั้งเล็กปนกันไปให้นะคะ มีหัวติดไปทุกต้น อีลอกหางควายหรืออีลอกคันหอกต้นละ20 บาท ลูกค้าจ่ายค่าส่งเอง ลูกค้าสั่งมา100ต้น เราก็เตรียมขุดเตรียมจัดแพ็คนะคะ ใครสนใจติดต่อมาที่ 0836177778 โทรมาเบอร์นี้ได้เลยจ้า อีลอกพันธุ์ใหญ่นะคะ อีลอกคันหอกหรืออีลอกหางควาย เรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ